สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้อินนำเสนอเมนูแกงไข่ใส่ดอกผักพี่น้องสิใส่เป็นผักหยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่มื้อนี้อินใส่เป็นดอกผักบัวพี่น้องหลังจากนั้นอินก็มาค้างหม้อต้มน้ำ
นี่ก็สิเป็นผักโบเด้อพี่น้องเด้อดอกผักโบเด้ยาวๆเลยนี่อืมเองก็สิใส่เป็นอันเป็นดอกผักโบมื้อนี้เองสิมาหั่นครึ่ง
บัดนี้อินก็สิมาตอกไข่พี่น้องมื้อนี้อินก็สิเอาไข่เป็นสามหน่วยเด้อพี่น้องเด้อสามฟอง หลังจากอันทุบไข่แล้วอินก็สิมาแบบตอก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 แบบว่าให้มันแตกเนื้อหั้นนะพี่น้อง อินก็สิมาคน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 มัน
หลังจากที่หม้อพดแล้วอินก็สิเอาอันเอาเครื่องที่อินตำลงไปใส่หลังจากนั้นอินก็สิเอาไข่ลงใส่ ไข่ที่อินตอกไว้นั่นแหละง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อหลังจากเอาไข่ลงแล้วอินก็สิเอาผักลง เทผักลงเลย อันนี้คือดอกผักอินก็สิใส่หมดเลยสิเน้นผักอินก็สิปรุงรสด้วยผงนัวแล้วก็น้ำปลาและอินก็สิใส่ปลาร้านำพี่น้อง
หลังจากที่มันพดได้ที่แล้วพี่น้องแล้วก็ผักก็สุกแล้วก็อินก็สิมาตักใส่จานพี่น้องมื้อนี้ก็ตักใส่จานเพื่อไปรับประทาน
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อเมนูนี้เด้อลองไปเฮ็ดกินลองมึงเด้ออยากใส่ผักหยังก็ได้พี่น้องอยากใส่ผักชีลาวก็ได้ใส่ใส่ดอกผักกาดก็ได้แต่มื้อนี้อินอินใส่เป็นดอกผักโบ ตอนนี้ก็ตักใส่จานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องผ่านอยู่บ่เมนูนี้ <laughs> แซ่บๆอินเด้อพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้องมานี่ <laughs> ลงมือลงมือ อันนี้คือแกงไข่ผักอันดอกผักโบเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ก็สิเป็นจังซี่เลย แซ่บเด้อเมนูนี้เด้อ สิใส่เป็นผักซี่ก็ได้พี่น้องใส่ผักซี่ลาวก็ได้ ขออนุญาตใช้มือพี่น้อง แซ่บ ท้ายคลิปอินขอบใจหลายเด้อมาติดตามรับชมให้กำลังใจอินบ๊ายบาย